เอาละครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟิล์ม เดอะแทคติก กันอีกเช่นเคยนะ ก็สำหรับใครนะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องฟิล์ม เดอะแทคติก เนี่ยก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้เลยนะ ก็สำหรับเมื่อวานนี้นะในไลฟ์สดของผมตอนเย็นก็มีเข้าไปหลายคู่อยู่เหมือนกันนะตัวที่คัดไปให้นะ แถมบอลสดเมื่อวานเนี่ยก็เข้ากันไปหลายคู่เลยนะไม่ว่าจะเป็นบอลไทยครับผมบอลออสเตรเลียเอลีกนะก็เข้ากันไปนะครับผมใครที่ตามไลฟ์สดของผมเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยน่าจะได้ยิ้มแบบฟินๆแน่นอนนะครับผมนะ ส่วนในกลุ่มของเราผมก็ยังได้ยิ้มยังได้ฟินอยู่นะถึงเมื่อวานเนี่ยรถพับป่าจะคว่ำกันทั้งประเทศเลยนะครับผมนะก็หลายๆคู่เนี่ยก็ไม่มาตามทางด้านของที่ให้กันไปนะก็ต้องบอกว่าไม่เป็นไรครับผมนะเดี๋ยววันนี้มาเริ่มกันใหม่นะผมนะส่วนใครครับผมนะก็อยากจะมายิ้มอยากจะมาฟินเนี่ยก็แอดกันเข้ามาได้เลยครับผมที่แอด เอฟ เอฟ ห้าหกเจ็ดนะครับผมก็มีแอดนำหน้าด้วยนะครับผมหรือจะกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เข้ามาก็ได้นะ ก็สำหรับวันนี้ครับผมนะก็มีมาฝากทุกท่านกันอีกหนึ่งคู่เช่นเคยครับผมวันนี้จะไปท่านของสกอตติชพรีเมียร์ชิพนะก็จะเป็นท่านของเซนต์จอห์นสโตนครับผมเปิดบ้านพบกับกลาสโกเซลติกนะครับผม อันนี้ครับคู่นี้ผมเปิดมาที่หนึ่งลูกครึ่งควบสองไปของเซลติกนะก่อนที่จะไหลขึ้นมาอีกที่สองลูกนะก็เปิดมาเนี่ยค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกันแต่เซลติกนี่ยิงได้เยอะอยู่แล้วนะ มาดูเจ้าบ้านกันก่อนละกันนะสำหรับเซนต์จอห์นสโตนครับผมตอนนี้ก็อยู่อันดับที่แปดของตารางนะผลงานพักหลังเนี่ยก็ดูไม่ค่อยดีเลยนะครับผมนะแต่เกมที่แล้วเนี่ยเพิ่งกลับมาชนะได้นะก็ไปเอาชนะของมาเทเวลมาสองประตูต่อศูนย์แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยสี่เกมแพ้รวดเลยนะครับผมสำหรับในของเซนต์จอห์นสโตนนะ มาดูฝั่งทีมเยือนอย่างของกลาสโกเซลติกนะครับผมจ่าฝูงของพรีเมียร์ชิพเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยดีมากเลยนะครับผมชนะมาสี่เกมติดแล้วนะเกมที่แล้วเนี่ยก็เปิดบ้านเอาชนะของลิวิงตันมาสามประตูต่อศูนย์นะส่วนคู่นี้นะที่เจอกันนัดที่แล้วเนี่ยก็เป็นทั้งของอ่าทางด้านของเซลติกนะเอาชนะทางของเซนต์จอห์นสโตนมาถึง สี่หนึ่ง เลยนะนัดเนี้ยผมว่าไม่ต่างกันแน่นอนนะสกอร์นะ คู่นี้ผมดูแล้วเนี่ยเซนต์จอห์นสโตนเนี่ยจะดูได้เปรียบแค่ได้เล่นในบ้านเท่านั้นนะผมนะแต่ถ้าดูผลงานแล้วเซลติกจะดูดีกว่าเยอะเลยนะฟอร์มทีมก็ดูดีกว่านะความพร้อมนักเตะวันนี้ก็ดูดีกว่าด้วยแฮนดิแคปเนี่ยก็เปิดไปทางพวกเขาแถมไหลขึ้นอีกด้วยนะโดยแฮนดิแคปสองลูกแบบนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะปกติสำหรับท่านของเซลติกนะที่จะเปิดมาแบบนี้นะผมคิดว่าสองลูกเนี่ยน่าจะข้ามได้นะสำหรับเซลติกนะเพราะเกมที่แล้วก็ยิงเซนต์จอห์นสโตนไปถึง สี่หนึ่ง เลยนะผมนะคู่นี้ผมว่าเซลติกข้ามได้ครับผมนะ ก็ฝากกันไว้อีกรอบหนึ่งถ้าใครผมกำลังมองหาแนวทางฟุตบอลดีๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งบอลสดบอลโครงการเนี่ยผมก็เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะ เราก็เป็นครอบครัวที่แม่นแทบจะที่สุดในตอนนี้เลยนะผมใครที่สนใจเนี่ยก็แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับผมที่แอด เอฟ เอฟ ห้าหกเจ็ด นะครับผมก็มีแอดนำหน้าด้วยนะครับผมนะหรือจะกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์มาก็ได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องฝากไว้ไว้เท่านี้ผมใครชอบใครถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ